กันจอมพลังบอกว่าคุณรู้ไหมว่ากระทรวงเกษตรเนี่ยเขาซอยหั่นงบประมาณวิธีการที่ผมได้แบบเฉพาะเจาะจงเนี่ยจัดซื้อจัดจ้างไม่เกิน ห้าแสนบาทเนี่ย ประมาณ สองหมื่น กว่าโครงการในรอบสองปีสามปีที่ผ่านมา โอ้ เห็นแต่อบต.แถวบ้านที่ไปงานเที่ยวหั่นงบประมาณไม่ให้เกิน ห้าแสนบาทเพื่อที่จะไปจิ้มเอาชี้เอาเฉพาะเจาะจงนั่นหมายถึงไปจิ้มเอาว่าอยากให้นายกนายขอบริษัทกห้างหุ้นส่วนขอที่ตัวเองสามารถจะ control ได้อยากได้ใครไปจิ้มเอาจิ้มเอาแล้วไปจิ้มเอาเสร็จปุ๊บเขาก็ทอนเงินมาให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณ ห้าแสนบาทอบต.แถวบ้านผมทำอย่างนั้นแล้วแม่งก็ไม่ได้ทำอะไรนอกจากถนนหนทาง ผมต้องการจะให้ปปช.ตรวจสอบ ตรวจสอบว่า ไอ้ไอ้กระทรวงเกษตรตามที่กันจอมพลังพูดในรายการวันเนี้ย บอกว่าในช่วงสองปีที่ผ่านมากระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยมีพรรคกล้าธรรม เป็นกุดเป็นเป็นเจ้ากระทรวง ไม่ว่าจะโดยธรรมนัสสลับนฤมลแล้วมาธรรมนัสอีกเนี่ยกันจอมพลังบอกเขาทำมา สองหมื่น กว่าโครงการ สองหมื่น กว่าโครงการ โอ้มึงจะ เอามีมีดกี่เล่มวะเนี่ยหั่นซอยเล็กซอยย่อยเพื่อให้ เอ่อเอ่อสามารถจะจิ้มเอาผู้รับเหมา ไม่รู้มีผลประโยชน์หรือไม่อย่างไรผมจะบุกไปปปชครับให้ปปชทำการตรวจสอบกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตามที่ ตามที่กันจอมพลังบอก รวมถึงกรณีที่นะนะครับมีคลิปวิดีโอที่มีการเยินยอสรรเสริญเยินยอกันจอมพลังเปลี่ยนพลทหารครับบอกถ้าไม่มีกันจอมพลังพวกผมตายแน่พวกผมไม่มีข้าวกินอย่างงุ้นอย่างนี้ เอ้แล้วไอ้ไอ้ไอ้งบประมาณหลายแสนล้านบาทโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีการเบิกงบกลางไปด้วยหรือไม่อย่างไรกรณีภัยสงครามไทยเขมรเนี่ย มันไม่มีข้าวถึงขนาดจะต้องตายกันจะจะจะต้องตุยกันไม่มีข้าวกินกันเลยหรือไง นายพลเอาไปกินหรือไง นะครับเรื่องนี้จะต้องนำสู่การร้องปปชตรวจสอบด้วย นะ วันนี้อ้างอิงกันจอมพลังและนะครับที่มาพูดในรายการ รวมถึงกรณีของพลทหารที่ออกมาพูดแบบนี้ด้วย นะ นายพลเอาไปกินงบหรือหรือยังไงหรือว่าเอ่อเอ่อกันจอมพลังจ้างทหารคนนี้มา พี อาร์ อันนี้เราไม่รู้ครับข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรต้องตรวจสอบครับผมจะบุกไปปปชนะวันสองวันนี้ติดตามครับพี่น้องประชาชนเห็นด้วยหรือไม่อย่างไรคอมเมนต์กันแสดงความเห็นกันเข้ามากันเข้ามา